You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันในวันนี้เรื่องแรกก่อนเดี๋ยวเริ่มที่กลุ่มค้าปลีกกันนะครับสวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
เอ่อก็สำหรับในส่วนของ BJC นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการแถลงผลประกอบการนะคะซึ่ง ในช่วงห้าปีนะคะในช่วง สองพันยี่สิบ สอง ถึง สองพันยี่สิบหก นะคะซึ่ง ก็มีการ set target นะคะของรายได้เนี่ยที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านนะคะแล้วก็ ถ้าดูภาพรวมของเฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขนี้เนี่ยถือว่า ดู สูงกว่านะคะเมื่อเทียบกับประมาณการของเรานะคะโดย เค เกอร์ Growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ forecast ปัจจุบันของเราเนี่ย เค เกอร์ Growth อยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะสิ่งที่ต่างก็คงเป็นเรื่องของภาพของแนวโน้มการเติบโตที่บริษัทคาดหวังเนี่ยในส่วนของธุรกิจ Retail Modern Retail นะคะที่น่าจะมากกว่าที่เราประมาณการไว้นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีการเซตตัว CAPEX นะคะประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะหรือว่าเฉลี่ยประมาณสักปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะต่อปีนะคะโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเน้นๆสำหรับการลงทุนในการปรับปรุง Hypermarket ในส่วนของ Big C นะคะเพื่อที่จะ enhance ในส่วนของภาพ environment หรือว่า ambient ต่างๆในสาขาเพื่อที่จะ draw traffic มากขึ้นนะคะ ส่วน อีก ยี่สิบ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นจะเป็นการลงทุนที่ที่เข้าไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจ packaging นะคะเป็นเป็น capex ที่ใช้กับธุรกิจ packaging แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น maintenance capex แล้วก็สำหรับธุรกิจอื่นๆนะคะ โดยเน้นๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเรื่องของธุรกิจค้าปลีกค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการขยายธุรกิจไปในภูมิภาคมากขึ้นนะคะ format ที่ Big C จะจะให้น้ำหนักเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มร้านค้าขนาดเล็กนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ Big C Mini นะคะจะเปิดประมาณเฉลี่ยสามร้อยสาขาในประเทศไทยต่อปีนะคะในช่วงห้าปีข้างหน้ากัมพูชาก็ประมาณห้าสิบห้าแล้วก็ลาวก็ประมาณสามสิบแปดซึ่ง ถ้าเทียบกับฐาน สาขาปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเองก็มีอยู่ประมาณพันกว่าสาขาแล้วนะคะก็ก็ก็เป็นเพสที่ถือว่าเป็นการ growth ที่ค่อนข้างเยอะนะคะเมื่อเทียบกับสาขาประมาณสามร้อยสาขาต่อต่อ ต่อปีนะคะในขณะที่ที่ลาวแล้วก็กัมพูชาเนี่ยยังยังที่ที่กัมพูชามีแค่หนึ่งแล้วก็ที่ลาวก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องจะเป็นตลาดใหม่ที่ Big C กำลังจะไปนะคะแล้วก็ส่วนในประเทศไทยเองนอกเหนือจากธุรกิจ Big C แล้วเนี่ย BJC ก็ยังเริ่มธุรกิจ Wholesale แล้วนะคะก็เปิด เอ็ม เอ็ม Food Service สองสาขาเมื่อกลางปีที่แล้วแล้วก็พยายามที่จะ roll out ในแง่ของ membership นะคะในในส่วนของร้านค้าขนาดขนาดเล็กนะคะเข้ามาแล้วก็จะเป็นการสร้างพันธมิตร ของของทางร้านค้านะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ตลาด wholesale ต่อไปแต่ว่าสำหรับธุรกิจนี้เนี่ยอาจจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะยังไม่ได้มีรายละเอียดแล้วก็แผนการขยายที่ชัดเจนใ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 นการแถลงผลประกอบการขณะนี้นะคะ แล้วก็ มีการพูดถึงเรื่องของภาพรวมของการปรับปรุงความสามารถในการทำกำไรในอนาคตนะคะก็จะเป็นเรื่องของการโฟกัสในสัดส่วนของ ธุรกิจออนไลน์นะคะมากขึ้นนะคะ set target ของรายได้ ออนไลน์เนี่ยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากปัจจุบันมีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องของสินค้า private label เนี่ยก็ set target ไว้ที่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวที่จะมาช่วย drive ตัว margin เนี่ยหลักๆก็คงมาจาก private label ซึ่งก็จะมี margin ที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับภาพรวมนะคะก็ถือว่า direction เนี่ยก็มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะคะกว่าในอดีตแล้วก็ต้องถือว่าการแถลงผลประกอบการรอบนี้ก็เป็นรอบแรกแรกในช่วงหลายๆปีนะคะแต่ว่าปัจจัยในระยะสั้นเนี่ยผู้บริหารก็มีค่อนข้างค่อนข้างยอมรับว่ามันก็มีผลกระทบพอสมควรโดยเฉพาะในธุรกิจการผลิตเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น ต้น raw material ต่างๆนะคะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็มีทั้งเรื่องของราคาพลังงานที่เป็นสัดส่วนหลักสำหรับธุรกิจ packaging นะคะแล้วก็เป็นส่วนของพวก consumer product ด้วยนะคะก็ตรงนี้ประเมินว่าน่าจะเริ่มเห็นผลกระทบตั้งแต่เดือนมีนาเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะว่า อาจจะมีผลกระทบจากต้นทุนที่ปรับเพิ่มเข้ามานะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คิดว่าแนวโน้มเนี่ยผู้บริหารยังคาดหวังการการผ่อนคลายลงนะคะในช่วงครึ่งปีหลังในในเชิงของ ต้นทุนนะคะที่ที่น่าจะมีการชะลอตัวลงได้บ้าง ส่วนสำหรับเราเองเนี่ยเรามองว่า สำหรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในปีนี้อาจจะสร้าง downside risk ต่อประมาณการของเราในปีนี้เป็นหลักนะคะก็เลยมีการปรับประมาณการลงนะคะประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับในปีนี้โดยที่ยัง maintain ภาพของ การเติบโตเนี่ยไว้ในปีหน้าและปีถัดไปเหมือนเดิมนะคะซึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบในปีนี้หลักๆก็จะเป็น Packaging แล้วก็ Consumer Product อย่างที่เรียนนะคะเพราะว่าธุรกิจ raw mat หลักๆมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ สุดท้ายก็คือภาพของ earning ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าตัวภาพของ Big C เนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ Same Store Sales Growth ในไตรมาสหนึ่งเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะดีขึ้นจากที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสี่นะคะ ตัว drive หลักๆก็จะมาจากเรื่องของ basket size หรือว่า ขนาดเขาเรียกว่ายอดขายต่อต่อการซื้อหนึ่งครั้งนะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่ภาพรวมของ ปริมาณ ลูกค้าเนี่ยจะยังค่อนข้างทรงตัวนะคะอันนี้ภาพน่าจะสะท้อนในทั้งในแง่ของ inflation ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วก็สะท้อนถึงพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยที่อาจจะระมัดระวังในแง่ของการเดินทางนะคะเนื่องจาก โควิดก็ยังมีอยู่นะคะ สำหรับในงบแล้วเนี่ยเราคิดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเราจะเห็นการฟื้นตัว ในภาพเชิง year on year ได้นะคะแต่ว่าน่าจะ soft ลง Q on Q เนื่องจากว่า Q on ไตรมาสสี่เนี่ยเป็นเป็น peak season นะคะของของ retail หรือว่า Big C เพราะฉะนั้นเนี่ย ในไตรมาสหนึ่งก็อาจจะ soft ลงเล็กน้อยนะคะเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะคะ โดยโดยรวมแล้วเรายังคิดเราคิดว่าราคา BJC ที่ปรับลงมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ยประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย น่าจะ price in ในแง่ของความกังวลเรื่องของต้นทุนไประดับหนึ่งนะคะเราคิดว่า valuation ณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง laggard เมื่อเทียบกับกลุ่มนะคะแล้วก็เราค่อนข้าง positive มากขึ้นนะคะกับแผนธุรกิจที่เราได้รับฟังมาเมื่อวานนี้นะคะเรายัง maintain outperform นะคะ target price เนี่ยยังอยู่ที่ สิบสอง เหมือนเดิมค่ะบอม
ครับ พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับ เราพูดถึงเรื่องของการที่ต้นทุน คือต้องบอกว่าจริงๆ ทุกๆกลุ่มเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบเรื่องของต้นทุนของ ไม่ว่าจะเป็นค่าระวางเรือ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งตัว packaging ต่างๆ ที่มันมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับกลุ่มพี่ทิพย์เนี่ยถ้าเราแบ่งออกเป็นสองฝั่งฝั่งแบบ ซี พี โอ BJC Makro Lotus อะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งเมื่อเทียบกับดู Global ดู Home Home Pro อ่ะ บริษัทฝั่งไหนเนี่ยนะครับแชร์กับคุณฟังนิดนึงว่าต้นทุนเขามีการผลักภาระนะครับ margin เขาโดน margin เขาสามารถรักษาระดับหรือว่า maintain อยู่ในระดับสูงที่เมื่อเทียบกับก่อนเกิดโควิดกับปัจจุบันตอนนี้ได้ดีกว่าในเรื่องของการผลักภาระจากตัวต้นทุนผ่าน พี พี ไอ และ ซี พี ไอ ครับ
คือยังพี่ยังค่อนข้างมองบวกกับไตรมาสหนึ่งนะคะยังคิดว่าโดยส่วนใหญ่ยังสามารถ maintain margin ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆราคาสินค้าในกลุ่ม consumer พวกอุปโภคบริโภคเนี่ยมีการปรับ บางส่วนยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะแต่ว่า จะเป็นส่วนที่เป็นอาหารสดเนี่ยเราจะเห็นการปรับค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่มีการปรับได้แล้วก็ลูกค้ายังยังยัง ยังแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้อยู่เพียงแต่ว่าเราเราอาจจะกังวลในระยะถัดไปที่ ถ้าสินค้าค่อยๆทยอยปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อาจจะกระทบกับ ความสามารถในการทำกำไรแล้วก็การ pass through ได้อาจจะมีข้อจำกัดนะคะทั้งนี้เนี่ยในแต่ละกลุ่มเองเนี่ยไม่มีเรามองว่าการผลักไปอาจจะได้ไม่เท่ากันนะคะก็คือเราคิดเท่าที่เราเท่าที่เราสอบถามกับบริษัทเนี่ย ในกลุ่มของ Home Improvement นะคะพวก Global Do Home เนี่ยยังยังยืนยันว่าเขาสามารถ pass through cost ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเข้าไปในราคาสินค้าได้แล้วก็ในช่วง High Season ในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ยอดขายเนี่ยยังสามารถเป็นไปอย่างยังเป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังนะคะยังยังเป็นไปตามประมาณการนะคะแล้วก็การเติบโตยังไปได้ดีอยู่นะคะ ส่วนในกลุ่มของ Staple นะคะพวก Makro Big C นะคะหรือว่า ซี พี โอ ก็ตามเนี่ย สินค้าบาง โดยส่วนใหญ่สามารถปรับได้แต่ว่าอาจจะมีบาง item ที่ที่เป็นสินค้าอยู่ภายใต้การควบคุมก็อาจจะ มีข้อจำกัดในการปรับราคาหรือว่าอาจจะมี lag time บ้างนะคะแต่โดยรวมเนี่ย กำลังซื้อในกลุ่ม Staple เนี่ยเรายังมองว่าค่อนข้าง resilient กว่านะคะคือยังยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะลูกค้ายังมีความจำเป็นในการซื้อสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยมากกว่า discretionary นะคะหรือว่าพวก home improvement หรือว่าสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า inflation มันมีสูงขึ้นแล้วมันต่อเนื่องเนี่ยเราคิดว่าผลกระทบเนี่ยจะไปเกิดกับ discretionary ก่อนแล้วก็ มากกว่าที่จะมากกว่าในมากกว่าสินค้าในกลุ่ม staple อะค่ะบอม
โอเคได้ครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณพี่ตามพี่ทิพย์มากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอเคครับนั่นก็คือในฝั่งของกลุ่มค้าปลีกนะครับ <coughs> มากันที่กลุ่มพลังงาน Weekly Petrochem แล้วก็ทิศทางของราคาน้ำมันสวัสดีครับพี่ปุ๊
ครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ครับสำหรับ Weekly Petrochem นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ราคาน้ำมันดิบเนี่ยกับราคานัฟท่าสวนทางกันนะครับ
อืม
โดยราคาน้ำมันดิบเนี่ยได้รับผลบวกนะครับจากในส่วนของ ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ท่อส่งน้ำมัน ซี พี ซี นะครับไอตัว Caspian Pipeline Consortium เนี่ยได้รับผลกระทบจากพายุนะครับทำให้กำลังการผลิตหายไป ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกระทบตัวส่งออกน้ำมันของ ตัวคาซัคสถานประมาณ หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับแล้วก็ช่วงปลายสัปดาห์ก็โดนมีในเรื่องของโดรนนะครับที่ยิงเข้าไปใน ซาอุดิอาระเบียนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแนปท่าเนี่ยไม่ได้ขึ้นตามเพราะว่าในแง่ของผู้ซื้อเนี่ยเริ่มปฏิเสธการซื้อแล้วเพราะมันทะลุ หนึ่งพัน เหรียญ ต่อตันขึ้นมานะครับซึ่งเลเวลนั้นเนี่ย เลเวล หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยมันเป็นเหมือนจิตวิทยานะครับว่าถ้าเกินมาเนี่ยมันแพงแล้วปิโตรเคมผู้ผลิตปิโตรเคมเนี่ยเริ่มรับไม่ไหว นะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยพอต้นสัปดาห์มาก็มีในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับก็คือราคาน้ำมันก็ปรับลดลงนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังลงต่อเนื่องนะครับอีกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับก็เป็นเรื่องของการล็อกดาวน์ในจีนนะครับแล้วก็การประชุม OPEC Plus เนี่ยก็ใกล้จะมาถึงแล้วในขณะที่น้ำมันดิบ quarter to date เนี่ยน้ำมันดิบดูไบเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q แนปท่าเพิ่มขึ้นมา สิบเจ็ด นะครับ ด้วยด้วยแนปท่าที่มันลงเนี่ยไอตัว spread ของของพวก derivative olefin derivative เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้หมด สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเนื่องจากไออย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะครับว่า ผู้ผลิตเนี่ยเริ่มเริ่มปฏิเสธการซื้อแนปท่าละเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มมีการ cut run นะครับจาก spread ที่มันมันลดลงค่อนข้างเยอะในช่วง สองถึงสาม week ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย spread ก็ bounce ขึ้นได้บ้างแต่อย่างไรก็ตาม volatility เนี่ยน่าจะยังสูงอยู่อย่างต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้โควิดในเมืองจีนการล็อกดาวน์ในเมืองจีนเนี่ยทำให้เกิด supply chain disruption แหละนะครับก็คือ logistics เนี่ย เริ่มเริ่มมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ถูกแก้ภายในหนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยพวก downstream ปิโตรเคมเนี่ยน่าจะต้องเริ่มลดหลั่นละนะครับในในในเมืองจีน ซึ่งจะผลจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยยะต่อ ธุรกิจปิโตรเคมีของโลก เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นคนเป็นผู้ผลิตใหญ่ นะครับในขณะที่ base olefin เนี่ยก็ตัว spread กลับข้างเลยนะครับถึงแม้ feedstock ลดลงนะครับแต่ตัว aromatic spread เนี่ยปรับตัวลดลง สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากการที่ว่าคำสั่งซื้อเนี่ยมันลงเยอะกว่า นะครับเพราะว่าในเชิงของพวกนี้มันลิงก์ติดอยู่กับราคาน้ำมัน พอราคาน้ำมันเริ่มหักหัวลงเนี่ยนะครับ ทุกคนก็หยุดซื้อเพื่อรอราคาน้ำมันราคา Product ให้มันลดลงตาม ในขณะที่ PET กับ พี ที เอ เนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับก็คือ spread ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ Quarter to date เนี่ย พี เอ็กซ์ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่ว่า PET เนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ วี แอล พี ที ที จี ซี หรือ ไอ อาร์ พี ซี นะครับแต่มากน้อยเนี่ยก็คงคนที่ได้มากก็คือ ไอ วี แอล แต่คนที่ได้น้อยก็คงเป็น พี ที ที จี ซี กับ ไอ อาร์ พี ซี เพราะว่า มีส่วนของ พี พี ที่ปรับตัวลดลงนะครับ TOP เนี่ยเป็น negative นะครับจาก Base Aromatic ที่ลงหมดทั้งไม่ว่าจะเป็น พี เอ็กซ์ แล้วก็เบนซีน ในในในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยคงคงค่อนข้างผันผวนเลย เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง แล้วก็มีในเรื่องของ logistic constraint เข้ามา แต่เชื่อว่า overall เนี่ย ราคาน้ำมันที่ลดลงน่าจะทำให้ spread กว้างขึ้นในช่วงสั้นครับ ครับ นั่นก็คือหลักๆของ
อืม
weekly petrochem ครับ
ครับ พี่ปุ๊ครับ แล้วเรามาพูดคุยกันถึง อ่า อยากขออนุญาตแชร์ให้พี่ปุ๊เรามีการพูดคุยกันถึงราคาน้ำมันดิบ เอา อันนี้ขอเป็นภาพในไตรมาสสองแล้วกันนะครับพี่ปุ๊ เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่ในช่วงของไตรมาสสองแล้วนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันก็จะมีภาพทั้งปัจจัยบวกและลบนะครับ อย่างที่เมื่อกี้เรา เอ่อ เกริ่นให้กับนักลงทุนไปนะครับว่าปัจจัยบวกเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัวปัจจัย ในแง่ของการผลักดันราคาน้ำมันดิบณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของการที่ยุโรปเนี่ยนะครับเขามีโอกาสในการ แบน นะครับ ยุโรปเนี่ยมีโอกาสในการแบนการนำเข้าน้ำมันจากทางรัสเซียกับยูเครน ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันเป็นอังกฤษกับอเมริกาเนี่ยแบนเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกและส่วนปัจจัยลบตอนนี้นะครับ เมื่อกี้พี่ปุ๊แตะนิดนึงว่าเดี๋ยวจะมีการประชุม โอเปก นะครับ มีเซี่ยงไฮ้ลาวนะครับ มี เศรษฐกิจยุโรปชะลอตัว แล้วก็มีอิหร่านดีล ซึ่งจะเป็นสี่ปัจจัยในการอาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันดิบเนี่ย อยากให้พี่ปุ๊ลงรายละเอียด เท่าที่ลงได้ทั้งในปัจจัยบวก แล้วก็ปัจจัยลบในแต่ละประเด็น แล้วก็ลองมองทิศทางน้ำมันในไตรมาสสองให้กับนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับโอเคขอขอสรุปปัจจัยบวกก่อนละกัน
โอเค
ปัจจัยบวกเนี่ยก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปก็คือมีเรื่องของการ sanction รัสเซียนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ไอ อี เอ เนี่ยออกมาประมาณการว่าจะมีการหายไปของ supply ของน้ำมันรัสเซียเนี่ยประมาณ สาม ล้านบาร์เรลต่อวัน
โอ้โฮ
นะครับ ซึ่งซึ่งค่อนข้าง significant แต่ว่าคราวนี้ก็ต้องมาดูนะครับเพราะว่า ว่ามันจะหายไปเยอะขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีกลุ่มประเทศยุโรปหลายประเทศที่ออกมาประกาศว่าจะไม่ sanction ตัวรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ๆ
ตัวตัวปริมาณน้ำมันรัสเซียอาจจะไม่ได้หายไปเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ ตัวท่อน้ำมัน ซี พี ซี เมื่อกี้ที่เราพูดนะครับหายไปหนึ่งล้านบาร์เรลแต่ตอนนี้เริ่มรีซูมกลับมาแล้วนะครับก็คือ shipment แรกเนี่ยของคาซัคสถานเนี่ยเริ่ม export ออกมาได้หนึ่ง shipment นะครับคือคือตัว ซี พี ซี เนี่ยท่อเนี่ยมันมีไอ้ตัวทุ่นน้ำมันที่ส่งออกเนี่ยนะครับอยู่สามทุ่นมันหยุดไปสองทุ่นเหลือหนึ่งทุ่นไอ้หนึ่งทุ่นเนี่ยถ้าแบ่งๆเนี่ยก็คือ
อืม
สามารถส่งส่งออกน้ำมันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ capacity เดิมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คิดว่าหายไปน่าจะอยู่ประมาณสักหลัก ห้าแสน บาร์เรลต่อวัน นะครับโดยในส่วนของ missile ของที่ยิงเข้าไปในซาอุดิอาระเบียเนี่ยตอนนี้ยังไม่โดนจุดยุทธศาสตร์จริงๆ คือส่วนใหญ่อะโดนในส่วนของของตัว
โอเค
distribution ระบบ distribution น้ำมันในประเทศไม่ได้เป็นระบบ distribution เพื่อการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อันนี้คือคือฝั่งบวก แต่ฝั่งลบเนี่ยก็ก็คือต่อราคาน้ำมันเนี่ยนะครับก็คือมีการ
อืม ลบ
cut ไอ อี เอ เนี่ยมีการ cut demand น้ำมันเนี่ยลงไปแล้ว หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรล นะครับ
อืม
ซึ่งยังไม่รวมไอ้ตัวโควิดในเมืองจีนอีกนะครับที่ตอนนี้มีการพูดถึง
อืม
ห้าแสนถึงหกแสนบาร์เรลต่อวัน ตัว demand น้ำมันที่จะหายไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคแหละมันก็คือเป็น flow ของการ cut ตัว global oil demand ละกัน
ครับ
ในขณะที่ฝั่ง supply เนี่ยก็คืออิหร่าน นะครับก็ก็การเจรจาเนี่ยก็มีความคืบหน้าไปนะครับเวเนซุเอลาก็ก็เช่นเดียวกันตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ามีการยกเลิก
อืม
sanction เนี่ยก็คาดว่าจะมีน้ำมันดิบเนี่ย supply เข้ามาประมาณหนึ่งล้านบาร์เรลภายในหกเดือน
อืม
แต่ตัวที่น่าจะมีผลต่อราคาน้ำมันในช่วงสั้นมากที่สุดนะครับก็คือการประชุม
อืม
โอเปก ที่จะอยู่ในวันพฤหัสเนี่ย โอเปก Plus นะครับ
โอ้โฮ เออเออ
ก็คือก็คืออีก สองสาม วันเนี่ยก็ก็จะก็จะเห็นละตอนนี้ตลาดแบ่งออกเป็นสองฝั่งเลยนะครับ
อืม อืม
โดยในฝั่งของ คนที่ค่อนข้าง bullish เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าโอเคละ maintain น่าจะ maintain ในตัว สี่แสน บาร์เรลต่อวันเพราะว่าในแง่ของว่าจะตัดสินใจเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยต้องการ consensus จากรัสเซียด้วยเพราะว่าถ้ามีกลุ่มมีสมาชิก คนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ย การประชุมมันก็จะ pending นะครับเหมือนเหมือนรอบที่แล้วที่ ยู มีมีปัญหากับ ยู เอ อี นะครับการประชุมก็ pending แล้วก็จะยึดอยู่กับไอ้ สี่แสน บาร์เรลต่อวันเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งที่ที่ค่อนข้าง bullish แต่ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตที่มากกว่า สี่แสน บาร์เรลต่อวัน นะครับเพราะว่าตอนนี้โลกมันมันเกิด
อื้อฮือ
disruption จริงๆนะครับในแง่ของน้ำมันแต่ก็จะคนคนกลุ่มแรกที่ที่ที่เป็น
อืม
bullish น้ำมันก็จะบอกว่าแล้วต่อให้เพิ่มอ่ะ มันจะผลิตขึ้นได้จริงหรือเปล่าก็ยังมี question นะครับเพราะว่าตอนนี้
อืม
OPEC Plus ก็ยัง ถือว่าผลิตต่ำกว่าโควต้าเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ยังไม่แน่ว่าถึงแม้ว่า OPEC Plus จะเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันจะออกมาได้เยอะขนาดนั้นจริง นะครับตอนนี้มันก็กำลังปัจจัยบวกปัจจัยลบเนี่ยมันก็กำลังกำลังเหมือนกับว่าสู้กันอยู่นะครับ
Offset กันอยู่ อา สู้กันอยู่
ใช่ offset กันไป offset กันมาแต่ด้วยความที่ว่า
อืม
ปัจจัยบวกต่อราคาน้ำมันเนี่ยมัน price in ไปเยอะแล้วตอนที่ราคาน้ำมันมันขึ้นไปสองร้อย
อา
ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบเหรียญ ตอนนี้
อาอืม
มาถึงคราวปัจจัยลบที่เริ่มมีเอฟเฟกต์ นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี้ย
อืม
สรุปว่าราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะยืนอยู่ในระดับสูง และก็ volatile นะครับ
โอเค
สูงสูงของผมเนี่ยก็คือร้อยเหรียญบวกลบ นะครับ
อืม
แล้วก็ volatile เยอะขึ้นจะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันวิ่งวิ่งในในช่วงเนี้ย ทีนึงเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในไตรมาสสองราคาน้ำมันอาจจะ
อืมๆ
soft ลงมาบ้างเพราะว่าเริ่มมีปัจจัยลบเข้ามาในตลาด แต่เชื่อว่าอยากจะ
โอเค
volatile อยู่ในระดับสูง
โอเคครับ พี่ปูครับ โอ้โฮ อันนี้สรุปดีมาก ก็คือต้องบอกว่าใน พี่ปูกำลังจะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราเล่นฝั่งน้ำมันขึ้นมาตั้งแต่ แปดสิบห้า จนไปถึง ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย take into account เรื่องปัจจัยบวกไปนะ แต่ว่าเขาบอกว่าในช่วงเมษายนนี้เป็นต้นไปเนี่ย ปัจจัยลบจาก สี่ ปัจจัยนี้มันจะเริ่มเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้อยยี่สิบ อาจจะลงมาทดสอบบริเวณประมาณสักร้อย อ่ะ ร้อยต้นๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีการ volatile แต่พี่ปุ๊เชื่อว่ามันอาจจะไม่ ไม่ได้หลุดร้อย เพราะว่าเราทำ long term assumption อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ มีประเด็นนึงครับพี่ปุ๊ พอดีผมได้ ผมไปดึงสไลด์สไลด์หนึ่งมานะครับ จากทาง Bloomberg เป็นข้อมูลล่าสุดของเดือนมีนาคมเลยนะ นี่คือเพิ่ง เพิ่งจ่ายมาเลยนะ ก็คือเขาบอกว่า ตอนนี้รัสเซียเนี่ยเหมือนแบบ อ่ะ ก็เริ่มส่งออกไปยุโรปน้อยนะครับ โดยเฉพาะอังกฤษเนี่ย แต่เขาบอกว่า เฮ้ย มันเริ่มมี โฟลว์ ไหลเข้ามาในเอเชีย นะ คือเหมือนตอนแรกมีคนกังวลว่ารัสเซียเนี่ยจะขายน้ำมันเนี่ย โอ้โห ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ ปรากฏว่า อ่ะ มันก็ขายลดลงจริง แต่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมัน shift มาในฝั่งของเอเชียครับพี่ปุ๊ พี่ปุ๊มองว่าประเด็นนี้สมมติเรามองภาพใหญ่ภาพหนึ่งก่อนก็คือ เฮ้ย supply ที่คิดว่าถ้าสมมติว่ายุโรปอเมริกาแบนแล้วมันจะหายไปอ่ะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้หายไปเยอะขนาดนั้น ถ้าเอเชียมันมีการเพิ่มปริมาณการใช้เข้า แล้วก็ส่งมาฝั่งในเอเชียส่วนหนึ่ง อันนี้คือภาพของรัสเซียที่บอกว่า เฮ้ย มันอาจจะไม่ได้ส่งออกมา อ่า มันอาจจะไม่ได้ส่งออกมา เอ้ย ปริมาณการส่งออกจะไม่ได้หายไปเยอะขนาดนั้น เพราะเอเชียรับเข้ามา กับปริมาณที่สอง เอ้ย อย่างเงี้ยราคาในเอเชียมันจะเป็นยังไงครับพี่ปุ๊ หมายถึงว่าพี่ปุ๊ลองวิเคราะห์ให้กับคุณเห็นภาพนิดนึง
ครับในในประเด็นนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงก็คือพอรัสเซียเนี่ยไม่สามารถขายเข้าไปในยุโรปได้เนี่ย
เออ เออ
รัสเซียเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยมาขายถูกๆนะครับ
เออ
ในเอเชียก็คือให้จีนให้
เออ
Southeast Asia รวมถึงอินเดียซึ่งอินเดียเนี่ยเป็นผู้ซื้อหลักเลยนะครับของของน้ำมันรัสเซียนะครับ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ารัสเซียเนี่ยได้เงินน้อยลงหรือเปล่าในปัจจุบันเนี่ย
อืม
จริงๆรัสเซียไม่ได้ได้ได้เงินน้อยลงนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดสงครามมาเนี่ยน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ
อืม ขึ้น
ยี่สิบสามสิบ
เออ
เหรียญ
เออ
ในขณะที่ volume เนี่ยของรัสเซียเนี่ยอาจจะลดลงบ้างอาจจะต้องไป discount ลงบ้างแต่ overall เนี่ยราคาขายปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ต่ำกว่าตอนเกิดสงคราม
อืม อืม
นะครับ
อา
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าโอเคอะรัสเซียจริงๆอะไม่ได้แย่มาก นะครับพอไม่ได้แย่มากเนี่ยเกมนี้น่าจะเป็นเกมยาว
อืม
นะครับ
โอเค
เพราะว่าด้วยด้วยภาพตรงนี้
<chuckles>
ยังมีคนที่ซื้อน้ำมันรัสเซียอยู่ประเทศไทยเองเนี่ย
อืม
ก็ยังมีการพิจารณาเลยนะครับว่าอาจจะนำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียเพราะว่าตอนนี้ได้ discount เนี่ยประมาณสามสิบเหรียญ
อื้อฮือ
นะครับสมมุติว่าขายอยู่ร้อย ร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้
อืม ก็คือเก้าสิบกว่า
น้ำมันรัสเซียเก้าสิบเหรียญ นะครับซึ่งเก้าสิบเหรียญเนี่ยเมื่อเทียบกับก่อนก่อนก่อนที่รัสเซียจะยิงยูเครนเนี่ยน้ำมันมันก็อยู่เก้าสิบเหรียญเนี่ยแหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเกมนี้น่าจะยาว
อ๋อ โอเค
คือคือคือคงดึงกันน่าดูเลยครับครับ
โอเค โอเค ได้ครับ ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ